การอักเสบเรื้อรังในร่างกายนะคะ เกิดได้หลายปัจจัยค่ะ แต่ปัจจัยหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือน้ำตาลที่มากเกินไปค่ะ น้ำตาลที่มากเกินไปทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้อย่างไรหนึ่งเลยนะคะ น้ำตาลทำลายแบคทีเรียที่ดีหรือโปรไบโอติกในลำไส้ และทำให้แบคทีเรียตัวไม่ดีเจริญเติบโตได้ดีค่ะ นั่นจะทำให้ลำไส้เกิดการอักเสบ และมีผลต่อร่างกายอย่างอื่นได้ สองนะคะ น้ำตาลที่มากเกินไปจะถูกตับเปลี่ยนเป็นไขมันค่ะ และกลายเป็นไขมันพอกตับและอวัยวะภายใน ซึ่งก็จะเกิดการอักเสบในอวัยวะภายในด้วย สาม น้ำตาลที่มากเกินไปนะคะ จะทำให้โรงงานผลิตพลังงานในเซลล์เราที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรียทำงานหนักและผลิตพลังงานจนได้สิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระออกมาเยอะมาก และอนุมูลอิสระก็จะนำไปสู่การอักเสบเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลที่มากเกินไปก็ทำให้ร่างกายอักเสบเรื้อรัง และนำไปสู่โรคเรื้อรังอื่นๆได้ค่ะ